ซิงกรา ทูเดย์ ข่าวเที่ยง สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยกับซิงกรา ทูเดย์ ข่าวเที่ยง เริ่มต้นกันที่ข่าวการเมืองท้องถิ่นนะครับท่านผู้ชม สงขลาบ้านเรานี่มันร้อนแรงจริงๆ ไม่ใช่แค่แดดนะฮะ การเมืองก็เดือดไม่แพ้กัน โดยเฉพาะศึกชิงเก้าอี้นายกอบจสงขลาที่ตอนนี้บอกเลยว่าคนกันเองก็ยังจะตีกันเองนายกไพเจนมากสุวรรณนายกอบจคนปัจจุบันของเรานี่ก็ยังฟิตเปรียประกาศชัดเจนว่าจะลงสมัครรักษาเก้าอี้อีกสมัย แถมยังมีนายกชายเดชอิสโมขาวทองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์คอยหนุนหลังแบบไม่ห่าง ดูทรงแล้วน่าจะมั่นใจเกินร้อยว่าเก้าอี้ตัวนี้ยังเป็นของตัวเอง แต่เดี๋ยวก่อนงานนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับเพราะนายนิพนธ์บุญยมณีอดีตนายกอบจสงขลาและหัวหน้าบ้านใหญ่บุญยมณีก็กำลังซุ่มเงียบเดินสายลงพื้นที่แบบเงียบๆแต่มีข่าววงในกระซิบมาว่ารวบรวมทีมงานได้แล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่รอตัดสินใจว่าจะลงสนามหรือไม่เพราะยังมีคดีความติดตัวอยู่ถ้าลงเมื่อไหร่รับรองว่าสนามเลือกตั้งสงขลาจะกลายเป็นสงครามตัวแทนระหว่างสองขั้วอำนาจใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์อย่างดุเดือดแน่นอนครับท่านผู้ชมเตรียมป๊อปคอร์นไว้รอชมกันได้เลย ข่าวเศรษฐกิจการค้าการชายค้าการชายแค่ชายแดนยังซึมแต่ส่งออกมันสำปะหลังพุ่ง มาต่อกันที่เรื่องปากท้องของพี่น้องชาวสงขลานะครับสถานการณ์เศรษฐกิจโดยรวมของจังหวัดสงขลาในช่วง แปด เดือนที่ผ่านมามกราคมถึงสิงหาคม หกแปด ยังคงขยายตัวได้ดีโดยเฉพาะภาคบริการและภาคอุตสาหกรรมที่เป็นหัวใจหลักของเศรษฐกิจสงขลาแต่ที่น่าเป็นห่วงคือการค้าชายแดนและการค้าผ่านแดนที่ยังอยู่ในแดนลบครับท่านผู้ชม นางอารดาเพื่องทองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศออกมายืนยันว่าตัวเลขที่ลดลงไม่ได้เกิดจากความสามารถในการแข่งขันของเราลดลงแต่เป็นเพราะปัจจัยภายนอกประเทศโดยเฉพาะการปิดด่านชายแดนกับกัมพูชาทำให้การส่งออกไปกัมพูชาลดลงฮวบฮาบถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคม หกแปด เหลือแค่ เจ็ด ล้านบาทเท่านั้นเองครับพี่น้องนี่มันแทบจะเรียกว่าหายไปกับสายลมเลยทีเดียวแต่ก็ยังมีข่าวดีนะครับการส่งออกมันสำปะหลังของเรายังคงขยายตัวได้ดีและการค้าผ่านแดนไปจีนสิงคโปร์และเวียดนามก็มาช่วยพยุงตัวเลขรวมไว้ทำให้ยังมั่นใจว่าเป้าหมายการค้าชายแดนและผ่านแดนรวมทั้งปี สองห้าหกห้า จะยังคงเป็นไปตามเป้าที่ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดแปดห้า ล้านล้านบาทครับ ก็หวังว่าทางกรมจะหาทางเปิดด่านกับกัมพูชาได้เร็วๆนี้นะครับไม่งั้นพ่อค้าแม่ค้าชายแดนคงต้องนั่งตบยุงกันยาวๆ ข่าวกีฬาฟุตบอลการกุศลสงขลาปอแชริตี้ สองพันยี่สิบห้า คึกคัก มาถึงข่าวคราวของคนรักสุขภาพและกีฬาบ้านเรากันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกแปด ที่สนามกีฬาตินสุรานนท์จังหวัดสงขลามีการจัดฟุตบอลการกุศลนัดพิเศษสงขลาปอแชริตี้ สองพันยี่สิบห้า ขึ้นอย่างคึกคักครับท่านผู้ชมงานนี้เป็นการพบกันระหว่างทีมสงขลา เอฟ ซี ของเรากับทีมตรังกานู เอฟ ซี จากมาเลเซียซึ่งผลการแข่งขันก็เป็นอย่างสนุกสนานโดยมีแฟนบอลชาวสงขลาและใกล้เคียงเดินทางมาร่วมชมและเชียร์กันอย่างคับคั่งรายได้จากการจัดงานครั้งนี้ก็จะนำไปมอบให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนและสนับสนุนกิจกรรมกีฬาในจังหวัดสงขลาต่อไปครับถือเป็นกิจกรรมดีๆที่ได้ทั้งความสนุกและได้บุญไปพร้อมๆกันเลยทีเดียว ข่าวการศึกษา มอ และมทักษิณยังคงโดดเด่น มาดูข่าวการศึกษาของลูกหลานชาวสงขลากันบ้างนะครับ สถาบันการศึกษาชั้นนำของเรายังคงสร้างชื่อเสียงอย่างต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือมอ ยังคงรักษาอันดับที่ หก ของมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศไทยจากการจัดอันดับของ The World University Ranking สองพันยี่สิบหก และยังติดอันดับ แปดร้อยห้าสิบ ถึง เก้าร้อยเก้าสิบ ของโลกอีกด้วยครับท่านผู้ชม นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ แสดงว่าคุณภาพการศึกษาของเราไม่เป็นสองรองใครจริง ๆ ส่วนมหาวิทยาลัยทักษิณก็ไม่น้อยหน้าครับ ยอดผู้สมัครที่แคทวันวันทะลุเกือบหลักหมื่น โดยเฉพาะคณะศึกษาศาสตร์ มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และนิติศาสตร์ที่ครอง สาม อันดับแรก แสดงให้เห็นว่าสถาบันของเรายังคงเป็นที่ต้องการของนักเรียนนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองสถาบันด้วยนะครับ ที่ช่วยยกระดับการศึกษาของภาคใต้ให้ก้าวไกล ข่าวแหล่งท่องเที่ยวร้านค้าแหล่งช้อปปิ้ง คาเฟ่เปิดใหม่เพียบ สำหรับสายเที่ยวสายกินสายช็อปห้ามพลาดข่าวนี้เลยนะครับ สงขลาบ้านเรานี่เป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะช่วงนี้มีคาเฟ่เปิดใหม่ในหาดใหญ่สงขลาเพียบ ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่บรรยากาศดีๆ วิวติดทะเล หรือร้านเก๋ๆสไตล์มินิมอลก็มีให้เลือกเช็คอินถ่ายรูปสวยๆ กันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ยังมี Area สามสิบหก แหล่งรวมร้านอาหาร คาเฟ่ อาร์ตแกลเลอรี่ และ rooftop แห่งใหม่ ที่โรงเรียนสตรีวชิรานุกูลเก่าสงขลา ที่กำลังเป็นจุดเช็คอินยอดฮิตของชาวสงขลาและนักท่องเที่ยวอีกด้วยครับ ใครที่ยังไม่เคยไปต้องรีบไปเช็คอินด่วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง ส่วนแหล่งช้อปปิ้งยอดนิยมอย่างตลาดกิมยง ตลาดกรีนเวย์และเอเชียนเทรดบาซ่าก็ยังคงคึกคักเหมือนเดิมครับ มีสินค้าหลากหลายให้เลือกซื้อหา ทั้งของกินของใช้ของฝาก ใครมาสงขลาแล้วไม่ได้แวะช้อปปิ้งที่นี่ ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ ข่าวศาสนาสืบสานประเพณีห่มผ้าองค์เจดีย์หลวงเขาตังกวน มาถึงข่าวบุญบุญกันบ้างนะครับ เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา พุทธศาสนิกชนชาวสงขลาได้ร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงาม นั่นก็คือประเพณีห่มผ้าองค์เจดีย์หลวงเขาตังกวนครับท่านผู้ชม งานนี้จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลและสืบทอด พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น โดยมีประชาชนจำนวนมากเดินทางมาร่วมพิธีด้วยแรงศรัทธาอย่างแรงกล้า บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบและอิ่มบุญครับ ถือเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของพุทธศาสนาในจังหวัดสงขลาของเรานะครับ ข่าวเกษตรกรรมชลประทาน รายงานสถานการณ์น้ำ มาดูเรื่องของเกษตรกรและน้ำท่ากันบ้างนะครับ โครงการชลประทานสงขลา ได้รายงานสถานการณ์น้ำประจำวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่า ระดับน้ำในลุ่มน้ำหลักของภาคใต้อยู่ในเกณฑ์ปกติ แม้ว่าช่วงนี้จะมีฝนตกในบางพื้นที่ แต่สถานการณ์น้ำโดยรวมยังคงอยู่ในภาวะที่ควบคุมได้ และทางชลประทานก็ยังคงเฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรและประชาชนมั่นใจได้ว่า จะมีน้ำใช้เพียงพอและไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมครับ ข่าวสภาพอากาศ ฝนฟ้าคะนองตลอดสัปดาห์ มาปิดท้ายกันที่ข่าวสภาพอากาศนะครับท่านผู้ชม กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศสำหรับจังหวัดสงขลาในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองและฝนปานกลางถึง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เลยทีเดียวครับพี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนคุณภาพอากาศหรือ เอ คิว ไอ ของสงขลาตอนนี้อยู่ในระดับปานกลางนะครับ ก็ขอให้พี่น้องชาวสงขลาเตรียมร่ม เสื้อกันฝน และดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ออกจากบ้านก็อย่าลืมพกร่มติดตัวไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเปียกปอนไม่รู้ตัว ข่าวราคาทองคำราคายางราคาปาล์มน้ำมัน ราคาผันผวน มาถึงข่าวที่หลายคนรอคอยนะครับสำหรับราคาสินค้าเกษตรและราคาทองคำราคาทองคำวันนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับ โดยราคาทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาท และขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ บาท และขายออกอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาท ใครที่คิดจะซื้อจะขายก็ลองพิจารณากันดีๆนะครับสำหรับราคายางพาราและราคาปาล์มน้ำมันในช่วงนี้ยังคงมีความผันผวนเล็กน้อยครับ โดยราคายางพันดิบคุณภาพดีอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ส่วนราคาปาล์มน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า บาทต่อกิโลกรัม ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรติดตามข่าวสารราคาอย่างใกล้ชิดนะครับ จะได้วางแผนการผลิตและการขายได้อย่างเหมาะสม นโยบายของรัฐบาล รัฐบาลเร่งผลักดันโครงการพัฒนาภาคใต้ มาปิดท้ายกันที่นโยบายของรัฐบาลนะครับ รัฐบาลยังคงเดินหน้าผลักดันโครงการพัฒนาภาคใต้ โดยเฉพาะโครงการที่เกี่ยวข้องกับการค้าชายแดน การท่องเที่ยว และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ และกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมครับ ก็หวังว่านโยบายเหล่านี้จะเห็นผลเป็นรูปธรรมในเร็ววันนะครับพี่น้อง เอาล่ะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ข่าวสารบ้านเราก็มีประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความบันเทิงและสาระความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ ผมมิสเตอร์ MUNSS ขอฝากทุกท่าน กดไลค์กดกระดิ่ง กดติดตามช่องมิสเตอร์ MUNSS บน YouTube Dailymotion X และ MUNSS เขาปรอ ใน Facebook และ TikTok ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารมันๆจากพวกเรา ขอขอบคุณไทยเอ็กโคเฮิร์บส์ผู้แปรรูปและส่งออกสินค้าเกษตรคุณภาพ สำหรับวันนี้ผมมิสเตอร์มันและทีมงานซิงการ่าทูเดย์ลาไปก่อน สวัสดีครับ